ตอนนี้ผมเดินเข้ามา ภายในวัดนะครับ ผ่านกิโลเมตรที่ 4 นะครับ กับอีก 250 เมตร บรรยากาศนะครับ บรรยากาศภายในถนนที่อยู่ในบริเวณวัดนะครับ ก็จะมี นะครับ จุดสูงสุดจริงๆก็คงไม่ได้อยู่ที่วัดนะครับ แต่ว่า น่าจะขึ้นไปได้อีก แต่ว่าเราก็ไม่ได้ขึ้นไป เพราะว่าเรา จะตรงไปที่วัดเลยนะครับ เนี่ยสวยงามมาก เหมือนกับธรรมชาติสร้างไว้อะครับ สวยงามจริงๆ ก็อาจจะมีพี่ๆน้องๆที่เป็น นักท่องเที่ยวนะครับ อาจจะได้มารีวิวไปบางส่วนแล้วล่ะ แต่ผมก็มาใน บรรยากาศของผมนะครับ ก็ เห็นแล้วก็ สวยงามครับ สวยงามในความเป็นธรรมชาติ ฝั่งขวามือเนี่ยนะจะเป็น แนวของ เหมือนกับเป็นหน้าผาเลยนะครับ แต่ก็ ถือว่าชัน แต่ว่าถนนกว้างนะครับ ถนนกว้างมาก แนะนำนะครับถ้ามาเดินช่วงนี้นะครับ อาจจะ สิงหากันยาเนี่ยผมว่า แนะนำรองเท้าที่มีพื้นที่มี ดอกหนานิดนึงนะครับเหมือนเป็น ออกที่แบบ มีดอก เหมือนกับรองเท้าเทรลครับเพราะถ้าเป็นรองเท้าวิ่งธรรมดาเราเดินเราจะระแวงนิดนึงเพราะว่า พื้นมีตะไคร่น้ำครับ แต่ว่าก็จะมี ทางเดินที่เป็นแบบ อย่างนี้ครับ เราก็เดินได้อยู่แต่ว่าตรงนี้ครับไม่น่าเดินเพราะลื่นเนี่ยลื่นจริงๆครับ อันตราย แล้วก็เนี่ยครับช่วงนี้จะชันลงไปนะครับ จะชันลงไป ต้องระวังนะครับ ช่วงนี้ ต้องค่อยๆเลยนะครับถ้าเป็นรองเท้า วิ่งที่แบบ พื้นเรียบๆนะครับ ต้องค่อยๆเลย ก็เดินไปเรื่อยๆครับ ยังไม่มีทีท่าว่าจะถึง บริเวณวัดนะครับ ก็ได้สัมผัสกับบรรยากาศของธรรมชาตินะครับ ความเงียบสงบ น่าจะเป็น แท้งน้ำที่สร้างไว้เก็บน้ำ สำรองเวลาใช้หน้า แล้งครับ ตอนนี้ผม คิดว่าน่าจะใกล้ถึงบริเวณวัดแล้วนะครับก็จะเห็นสิ่งปลูกสร้างนะครับ นี่ครับ ก็อาจจะไม่ได้เก็บ ภาพบรรยากาศของสถานที่ที่เป็น สิ่งปลูกสร้างนะครับ เพราะว่าอาจจะไปรบกวน ทางวัดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเก็บเป็นภาพ บรรยากาศของ วิวเป็นของสถานที่นะครับ เดี๋ยวไปดูจุดไฮไลท์ที่เห็นลงในคลิปกันบ่อยๆนะครับ จุดไฮไลท์จุดหนึ่งที่เป็น เหมือนกับสร้าง ชิดกับหน้าผาไว้ ถ้าจับจากการมินขึ้นมา กิโลเมตรที่400 เอ้ย4กิโลกับอีก760เมตรนะครับ เดินขึ้นบันไดฝั่งซ้ายมือ ข้างบนน่าจะเป็น ที่พักของ พระภิกษุครับ พระสงฆ์ สวยงามนะครับ อยู่ชะง่อนผาพอดีเลย ไม่เหนื่อยครับ ถ้าได้มาผมจะบอกเลยว่า คุณมาไม่เสียเปล่าแน่ บรรยากาศนะครับ สวยจริงๆ อันนี้จะอยู่ ด้านบนนะครับ ด้านบนเรา เดินขึ้นบันไดมา ก็จะมี เนี่ยครับ ผมเห็นกอไม้ไผ่ ใหญ่มาก ที่อื่นก็อาจจะมีนะครับ แต่ เอาพูดกันจริงๆอ่ะผม เพิ่งมาเห็นกอไม้ไผ่ ที่เป็น เหมือนไม้ไผ่ยักษ์ครับ แต่ผมไม่รู้ชื่อว่าเขาเรียกว่าชื่อไม้ไผ่อะไรนะครับ จริงๆ เนี่ย <laughs> ผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆนะครับ ถ้าเข้ามาดูคลิปก็ บอกด้วยนะครับ ว่าเป็น ไม้ไผ่อะไรนะครับ ลำใหญ่มาก แล้วมีความสูงด้วยครับ สูงมากด้วย เนี่ย นี่จะมีหน่อด้วย ใหญ่จริงๆ <laughs> นะครับ ก็ เนี่ย เขา เป็นหน่อที่เริ่มโตขึ้นนะครับ ใครรู้จักชื่อก็ บอกด้วยนะครับว่าเป็นไผ่อะไรนะครับ แชร์ให้พี่น้องที่เข้ามาดูได้รู้ ได้ทราบกันด้วยว่าเป็นไม้ไผ่อะไร อีกจุดหนึ่งเลยครับสวยงามมาก นี่จะเป็นศาลานะครับ คัมภีรยานเมตตาสามัคคีนะครับ เป็นอาคารที่ สวยงามมากครับ แล้วใช้ ต้นไม้ทั้งต้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บรรยากาศ ภายในวัดก็ อาจจะไม่ได้สะดวกในเรื่องของการ ถ่ายคลิปมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เป็น สถานที่ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถ้ำสูงก็ไม่ได้ขึ้นไปนะครับเพราะว่า เรา มีเวลาน้อยนะครับ แต่ว่าแนะนำนักท่องเที่ยวนะครับถ้ามามีโอกาส ก็ เชิญนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้เข้าไป ตรง ศาลา ที่ พระสงฆ์ท่านอยู่นะครับกำลังฉันข้าวเช้าพอดี นะครับก็ไปเจอกับนักวิ่ง น้อง ที่รู้จักกันที่อยู่อำเภอนาแกนะครับเป็น สัสดีน่าจะเป็น สัสดีอำเภอที่นาแกนะครับเป็นทหารนะครับ ขึ้นมาบำเพ็ญประโยชน์มา เห็นว่ามาเทพื้นแล้วก็ ทำโครงหลังคา น่าจะเป็นกุฏิครับ ก็ได้พูดคุยกัน <laughs> ก็ได้ เนี่ยฮะ ของ เขาเรียกว่าพาถอย จริงๆไม่รับนะครับ จริงๆก็ไม่ไอ้นั่นแต่ว่า มันบอกโอ้ยมาวัดก็ต้องได้พาถอยบอกได้พาถอยกลับไป ก็ใจดีมากครับ ก็เมื่อกี้พูดคุยกัน แต่ว่าก็ไม่ได้บันทึกภาพนะครับ น้องก็บอกว่า มีโอกาสก็ มาพัก แล้วก็ พี่ๆที่เป็น ฆราวาสที่ขึ้นมา เป็นอำนวยความสะดวกให้กับพระสงฆ์ ข้างบนก็บอกว่า ถ้ามากันไม่เยอะนะครับ ก็เอาเต็นท์ขึ้นมากางได้ ก็ กางเต็นท์แล้วก็ซ้อม ถ้าใครจะซ้อมก็ซ้อมได้ วิ่งขึ้นลงได้นะครับ ก็เตรียมเสบียงมา แต่ไฟฟ้าไม่มีนะครับ มีนะครับ ไฟฟ้ามี แต่ว่าจะไม่ เป็นไฟฟ้าที่เป็น จากการไฟฟ้า เป็นไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นะครับ ก็อยู่แบบพระวัดป่าครับ สมถะ เรียบง่าย ฉันข้าวคาบเดียวนะครับ ก็ เป็นอะไรที่ น่าเลื่อมใสนะครับ ของสายวัดป่านะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ต้อง ขอลา พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มีโอกาสนะครับ แนะนำ ได้มาเดินขึ้นนะครับ ถ้า เป็นสายวิ่งก็อาจจะมาวิ่งขึ้นเดินมั่งวิ่งมั่งนะครับ แนะนำนะครับเรียนเชิญ จะได้พบกับบรรยากาศที่ สวยงามนะครับ แล้วก็ สงบ ขอบคุณ ของฝากนะครับ จาก ญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดนะครับ ก็ได้เป็นน้ำกับ ขนมเล็กๆน้อยๆจาก ญาติโยมที่มา จังหันเช้านะครับ ถ้าเรียกง่ายๆก็คือจังหันเช้า นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับต้อง ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ แนะนำนะครับ วัดถ้ำสูงหรือวัดดอยสวรรค์ ที่อำเภอนาแกนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ มีโอกาสมาเที่ยวกันครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณครับ